จริงๆเรามีเป็นเชฟโรงแรมเป็นเชฟของอย่างค็อกเทลเนี่ยครับเรามีโรงแรมอยู่แล้วครับ
ละ ครับ
อื
ที่ที่กระบี่เป็น
ม
ครับ
รีสอร์ทนะครับ
ว้าว
ก็เดียมอลกระบี่
อืม
เดียมอลกระบี่บีชรีสอร์ทเนี่ยทีนี้ทีมเชฟเขาก็จะมีสูตรของเขาอยู่ที่ที่กระบี่เราก็เอาเอาให้ให้
ครับ อืม
อ๋อเอาสูตร
ทุกท่าน
สูตรที่นั่นมาเลย
ที่กระบี่มามาที่นี่
ที่มาได้เลย
ใช่ครับ
เผ็ดนี่ก็คือถ้าคนทาน
ครับ
ของใต้เรารู้ใช่ไหมฮะคนคนใต้นี่จะกินแบบจัดจ้าน
ครับ
จัดจ้าน
มากเลยเผ็ดตอนนี้ถ้าแบบว่าคนกรุงเทพเริ่มอยากทานอาหารใต้
ครับครับ ครับ
เราจะมีระดับทางทางร้านนี้จะมีแบบลดความอะไร
มี
อ๋อ
สามารถบอกได้ว่าความ
มีครับบอกได้
ครับครับครับ
เผ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าทางร้าน
มีเลยครับครับ
บอกได้ครับมีเลย
โอ้เยี่ยมเลยฮะบางคนอาจจะกลัว
ที่ที่นี่เองเนี่ยเราเป็นเป็นเหมือนบ้านนะครับมาถึงนี่
โอเคน่ารักมาก
เราจะมีแบบอาหารกลางๆนะครับลูกค้าอยากจะทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดโอเวอร์อะไรเงี้ยมาบอกเชฟได้เลย
ว้าว อืมครับ นั่นแหละสำคัญเลย ครับ
บอกได้เลย
บอกได้เลย
บอกได้เลยมาทานอาหารที่บ้าน
อืม
นะ
อืม
อยากได้ความ
ครับเพราะว่าอาม่าเคยบอกว่าทำอาหาร นอกจากให้คนในครอบครัวทานแล้วเราอยากให้ทุกคนที่มาทาน
ครับ
เหมือนมาบ้านตัวเอง
โอ้
นะครับผมก็เลยว่าทำสไตล์ให้เป็นบ้านก็คืออบอุ่นเหมือนว่าคือ
ครับ
request อยากทานแบบไหนอยากทานเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อืมเยี่ยมครับ
อะไรนะครับผมก็เลยจัดแต่งให้เป็นสไตล์เหมือนมาทานที่บ้าน
คือ อืม ผมกับพี่เกียงนะครับอยู่ที่คาเฟ่เดอวาน่านะครับ by เรือนแม่หลุยนะครับร้านอาหารแสนสวยนะครับ แล้วก็ พบกับผู้บริหารสองท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมยศวัฒน์ภูมิมลชาตินะครับหรือเรียกเล่นว่ายศนะครับผม
ครับ ครับ
สวัสดีครับผมชัยทัศน์รัตนาคมครับเรียกผมว่าอาร์ตก็ได้
ครับคุณยศกับคุณอาร์ต
ครับ
ครับ
นะครับ
แล้วผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับ
ครับผมครับครับเอาสบายสบาย
ครับ ก็ความเป็นมานะครับทำไมถึงชื่อเพราะมากนะครับ
ครับ
ชื่อร้านความเป็นมายังไงครับขอให้เล่านิดนึงครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวขอขอเกริ่นนิดนึงนะครับ
ครับ
ที่นี่เองเนี่ยเคยเป็นเรือนแม่หลุยสาขาแรกนะครับ
อืมแม่หลุย
ซึ่งเรือนแม่หลุยเนี่ยเราเราเปิดมากว่า
ครับเหลืองดัง
ยี่สิบ ปี
ครับ
โอ้
นะครับตอนปัจจุบันนี้ก็มีสาขาต่างๆอยู่ทั่วกรุงเทพหลายสาขา
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่นี่ถูกปิดกิจการลง
ครับด้วยสถานการณ์
นะครับ
สถานการณ์โควิด
โควิดที่เราที่
โควิด
ครับผม
เราเจอกันนะครับ
ครับครับ
ครับ
นะฮะ
ก็
แล้วก็เราเองเนี่ยจะเป็น เจนรุ่นสามของเรือน
รุ่นที่สามแล้วครับ
รุ่นสาม
แม่หลุย
ครับ
นะครับก็เล็งเห็นว่าเอ๊ะตรงนี้เองเนี่ยก็เคยเปิดเป็นร้านอาหารนะครับ
อืม
คือคือเดิมทีเองเนี่ยเราไม่คิดจะทำร้านอาหารนะครับเราจะทำที่นี่เป็นศูนย์สุขภาพ นะครับแต่วันนั้นจับพลัดจับผลูมันมี
อืม
ไรเดอร์ไรเด
เหตุการณ์
ไรเดอร์นะฮะ
อร์ไรเดอร์เข้ามาสั่งอาหารของเรือนแม่หลุย
ครับ
นะครับแล้วก็ประกอบกับที่นี่เองเนี่ยลูกค้าเก่านะครับ request ว่าเอ๊ะเราเห็นเรากลับมาแล้ว
ครับ
เลยอยากจะให้ให้เปิดเป็นร้านอาหารแต่เรา
อยากให้เราเปิด
อืม
คิดว่าเอ๊ะเราต้องทำให้แตกต่าง
ครับ
นะครับในเมื่อเรือนแม่หลุยที่นี่ปิดมา มานานแล้วก็เลยเลยคิด
อืม ครับ
concept ว่าอยากจะเปิดเป็น คาเฟ่
คาเฟ่
คาเฟ่ด้วยอืม
นะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าคาเฟ่เดอวาน่า
คาเฟ่เดอวาน่า
ก็คือที่นี่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้าน
โนเบิลวาน่า
โนเบิลวาน่า
อ๋
ครับ
ครับผม
อ
ก็เลยกลายเป็นคาเฟ่เดอวาน่า
ครับ
by เรือนแม่หลุย
ไม่หลุยครับ
ครับผม
อืมเพราะว่าเดินนี่มันเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าที่อ๋ออ๋อผมว่าอืม
ครับครับใช่ใช่ใช่ครับผม ครับ
อาหารเมนูที่
ครับ
ใครมาที่นี่ต้องสั่งอะคือ
ครับ
คือ
signature ของร้านนะครับ
signature ที่นี่เองนี่ก็
ครับ
มีหลายเมนูเด็ดๆ
ครับ
ครับ
นะครับ วันนี้ที่นำเสนอก็อย่างเช่น
ครับ
หมูฮ้อง
ครับ
นะครับ หมูฮ้องตัวนี้
ตัวไหน
ของ
ครับหมูฮ้
ครับ
ภูเก็ตเลยครับ
องหมูฮ้อง
ครับ
หมูฮ้องนี่เราทำสไตล์ภูเก็ตนะครับ
ภูเก็ตโอ้
หวานๆแล้วก็มีน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
ตัดเลี่ยน
นะครับ
อืม
แล้วก็แกงเหลือง
ครับ
นะครับ แกงเหลืองยอดมะพร้าว
เด็ดเลยครับ
แกงเหลืองยอดมะพร้าวโอ้โหดูน่าทานมากเลยฮะ
ครับ ครับ ครับผม เราจะเห็นสีสันค่อนข้าง
ใช่ฮะสี
สดสวยนะครับ เพราะว่าเราใช้
ใช่ฮะ
เครื่องปรุงมาจากภาคใต้เลยที่สำคัญเนี่ยตัวชูโรงเราจะใช้ขมิ้นจากทับปุด
ครับ โอ้
นะครับ เป็นขมิ้นที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ที่เรา
ครับผม
เขาบอกว่าไอ้ตรงพะกุดเนี่ยใช่ฮะบอกว่าขมิ้นเนี่ยมันเมื่อก่อนมันจะเป็นพวกเอ่อเหมืองแร่อะไรใช่ไหมฮะคราวนี้ความ
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับเป็น เป็นเหมืองแร่เก่า
ความมีสารสำคัญ
สารสำคัญ
อ๋อครับ
ในในการที่เขาไปปลูกในแหล่ง
ครับ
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 ที่มีเหมืองแร่ครับก็ทำให้สารสำคัญของขมิ้นมีปริมาณที่สูงครับเรา
ครับ ว้าว
ครับผม
เอ่อผู้บริโภคกินนี่ได้ประโยชน์แน่ๆครับ
อื
ครับ เราสังเกตสีนะ
ม
สีเขาจะเหลืองกว่าที่อื่น
ใช่ใช่ครับ
หลายคนถามว่าใส่สีหรือเปล่า ไม่นะครับเราเป็น
ครับ
เป็นสีจากขมิ้น
ธรรมชาติเลย
สี
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติแน่นอนครับ
นะครับ นะครับผม
รับประกันครับ
ครับ อีกตัวที่นำเสนอก็คือเห็ด
ครับ
เห็ดแครงครับเขาเรียกแกงคั่วเห็ดแครงกุ้งสดเนี่ยครับ
เห็ดแครงแกงคั่วเห็ดแครงครับผม
กุ้งสด
ตรงนี้เราจะมีฟาร์ม เห็ดแครงเราเองเลย
เห็ดแครงเราเองครับ
โอ้
นะครับซึ่งซึ่งเป็นเห็ดฟาร์มเห็ดแครงออร์แกนิกเลย
เยี่ยมเลย
จังหวัด
ที่
ครับ
อะไรครับ
ที่กระบี่
ที่กระบี่ครับ
อ๋อกระบี่เลย
ครับ
กระบี่
กระบี่
ที่กระบี่
เลยครับ
นะครับ
ครับผม เพราะงั้นลูกค้ามาที่นี่ก็จะมั่นใจแล้ว
กะทิ
ครับ
ที่สำคัญเราใช้
กะทิสดนะครับ
กะทิสด
กะทิสด
ไม่
ครับ
ด้วย
ใช่กะทิสด
สดทำ
อืม
ครับ
จำ
สดใหม่ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่น
อืมวัสดุ
ของฮะต่างๆที่ที่เป็นเอามาเอามาจากทางไหนฮะเนี่ย
ครับ ครับ วัตถุดิบนี่สั่งมาจากทางใต้เลย
ใต้เลยครับ
ทางใต้เลยนะ
นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเคยนะครับ
เคย
ตัวนี้เขาเรียกว่าหมูฮุกโคลน
ตัวเนี้ยตัวไหนครับ อ๋อหมูคลุกโคลนอ๋อเมนูนี้ไม่เคยเห็นฮะไม่
หมูโคลนนะครับ หมูโคลนนี้คือเราใช้เคยก่อนที่มันจะเป็นกะปิ
กะปิอ๋อตัวตัวเคยลูกกุ้งใช่ไหม
นะครับ ตัวเคยตัวเล็กๆนะครับตัวเคยตัวเล็กๆลูกกุ้งตัวเล็ก
ลูกกุ้งครับ
เคยกับลูกกุ้งมันเหมือนกันไหม
เอ่อ
อ่า
มันเป็นลูกกุ้งก่อนที่จะ
ตระกูลเดียวกันดีกว่าครับ
อ๋อ
แปรรูปเป็นเป็นกะปิ
อ๋อ
ครับ
นะครับเราเอามาผัดด้วยกรรมวิธีของเชฟนะครับ
ครับ
ก็จะได้รสชาติกลิ่นมันๆ
อืม ครับ
เค็มๆหวานๆแล้วก็จะได้ความหอม
มีความหอมแต่จะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ครับตัว
ครับ
ครับอ๋อ
เคยเนี่ย แล้วก็สิ่งสำคัญคือจะหาไม่ได้ทันได้ง่ายๆ
ครับ ได้ง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่
เราจะต้องไปต้องต้องกลุ่มเรือประมงอะครับไปจับ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ออกหาปลาเท่านั้น
แล้วเป็นเมนูที่หาทานไม่ได้ทั้งปีเหมือนว่านะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงไหน
อันนี้ของจังหวัดอะไรฮะเมนูตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นของต้นตำรับของเรือนแม่หลุยเลยจากกระบี่
เมืองไม่หลุยเลยครับจากกระบี่
อ๋อเรือแม่หลุยเลยอืม
ครับ
เลยครับ
ตรงๆเลย
ครับผม
ทานตะกี้ตะกี้เห็นเห็นพูดถึงว่า
ครับ ครับ
มามายังไงนะทางถ้าช่วงจะจะทานได้ช่วงไหนฮะ
เอ่อมันเป็นช่วงแล้วแต่ช่วงที่เคยเขาขึ้นนะครับเชอแล้วก็ชาวประมงเขาก็จะ
อืม อ๋อเป็นหน้ามันใช่ไหมฮะถ้าไม่ถ้าไม่ใช่หน้าก็
เป็นเป็นหน้ามันหน้ามัน
ถ้าไม่น่า
จะหากิน
ก็จะไม่
จะหากินไม่ได้
ยาก
ได้ทาน
แล้วหรือว่าช่วงมรสุมที่ออกหาปลาไม่ได้ก็จะไม่ได้ไม่
ครับผม ครับ
ว้าวอ๋อจะหา
ได้ทานครับเพราะว่า
ครับผม
ทานยากหน่อย
ครับ
ครับ
แต่มีที่นี่เลยที่นี่แน่นอน
ที่นี่ครับมีแน่นอนครับ
ครับแล้วเมนูนี่ครับโทษ
เมนูนี้เขาเรียกว่า
หมี่ปากพนังครับ
ผัดหมี่ปากพนัง
ผัดหมี่ปากพนัง
นะครับ เป็นผัดหมี่ที่มีชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
นะครับเราไม่ต้องไปไกลถึงนครเลย
โอ้ใช่ใช่
มาทานที่นี่จะได้สูตรรสชาติต้นตำรับเหมือนที่ไปทานในนครเลยครับ
อืม เหมือนไปถึงที่เขาเลยนะฮะ
ใช่ครับครับผม
รวมหลายจังหวัดในภาคใต้เลยนะ
รวมหลายจังหวัดเลยครับตอนนี้ที่เราเห็นนี่คือภูเก็ตกระบี่นครนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ ใช่เหมือนรวม
แล้ว
ครับ
รวมเพชรเพชรเพชรเม็ดงามของ
ตัว
ครับ
ภาคใต้เลยนะแล้วมาอยู่ร้านนี้นะใครคิดถึง
ครับผม ครับครับ
สมุนไพรล้วนๆแล้วแล้วตัว
ภาคใต้
อ่าตัวนี้เองนี่เราเรียกว่าผักเหลียง
ครับ
ต้มกะทิยอดมะพร้าวกุ้งสด
ไอ้ผักเหลียงนี่เด็กๆก็จะไม่ค่อยรู้จักด้วย
นะครับ ผักเหลียงนี่เป็นผักของภาคใต้
ภาคใต้ทั้ง
พื้นบ้านภาคใต้
ภาคใต้ตรงนี้เราก็สั่งตรงมาจากภาคใต้เลย
นั้น ว้าว
ครับ
รสชาติเป็นไงผักเหลียง
ผักเหลียงรสชาติจะออกมันมัน
มันมัน
มันมัน
มัน
มันจะออกมันมันไม่เหม็นเขียวนะแต่มันมัน
ไม่เหม็นเขียวเด็กกินได้
แล้วเรา เรามาปรุงกับกะทิซึ่งเป็น
กินได้ครับ
ครับ
หัวกะทินะครับซึ่งซึ่งเป็นกะทิสดเป็นกะทิสด
ว้าว อืม
รสชาติของกะทิที่จะให้ความหวานมัน
มันมัน
ครับ
มันก็เลยจะกลบความเหม็นเขียวของของผัก
ไม่ไม่ต้องกลัวความเหม็นเขียวเพราะ
ไม่ต้องกลัวเลย
ไม่
ว่าบาง
ครับ
ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คนไม่ทานผักเด็กกับไอ้นี่อืม
เมนูตัว
อ่าอีกอีกตัวหนึ่งที่จะชูโรงก็คือปลาทอดขมิ้น
ปลาทอดขมิ้น
ปลาทอดขมิ้น
ทอดขมิ้นเลย
ปลาทอดขมิ้นครับผมกรรมวิธีคือเราเนื้อปลาเนี่ยมาคลุกกับขมิ้น
ว้าวน่าทานมาก
ขมิ้นนี่ก็จากทับปุดเหมือนกัน
ครับ
ครับ
สมุนไพรสาย
สมุนไพรงั้นเลยครับ
สายสุขภาพเลยนะ
ใช่ครับสายสุขภาพครับผม
ครับ ร้านนี้จะเน้นเรื่องสุขภาพ
ครับ
ครับเออเมเมนูเครื่องดื่มอะครับอยากให้ให้ทางท่านแนะนำหน่อยครับว่าเมนูเครื่องดื่มยังไงครับ
ครับ คือที่นี่นอกจากจะมีอาหารใต้แล้วเรายังมีอ่าที่เราปรับเปลี่ยนสไตล์คาเฟ่ก็เลยมีเครื่องดื่มที่หลากหลาย
หลากหลายเลยครับ
นะครับเมนูหนึ่งที่อยากจะชูโรงก็คือเป็นชาใต้
ชาใต้
ตัวตัวไหนครับ
นะครับตัวตัวนี้ครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้นะ
ชาใต้เข้มข้น
เป็นชาใต้เข้มข้นซึ่งเป็นชาที่เรามาจากภาคใต้เลยจากกระบี่เหมือนกันครับผมรสชาติเขาจะเข้มข้นซึ่งไม่เหมือนที่อื่น
อืม
ครับเออขอรบกวนเมนูนี่น้ำ
อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดา
อ๋อ
นะครับน้ำผึ้งที่นี่เองเราใช้น้ำผึ้งป่า
เอาที่ไหนมาครับ
เป็นจากป่าที่เขาตีมาจากรังตามหน้าผาที่กระบี่เลยครับผม
อ๋อที่กระบี่เลยนะ
ครับผม รสชาติเองเนี่ยเขาจะหอม
เป็นเอกลักษณ์ครับ
กลิ่นกลิ่นมีเอกลักษณ์เลยครับผมแล้วตัดความหวานกับมะนาวมะนาวต้องใช้มะนาวสดเท่านั้นนะครับผมแล้วนอกจากเครื่องดื่มชากาแฟเรายังมีเครื่องดื่มค็อกเทล
เป็นค็อกเทลครับ
อ๋อ
ครับค็อกเทล
ค็อกเทลก็จะบริการช่วงช่วงเย็นๆครับ
ครับ
สำหรับใครที่
ของโปรดเลยครับกับดิ้งนะครับ
ชอบค็อกเทลครับ อย่างอย่างเช่นตัวนี้จะเป็น Blue Kamikaze ครับ
ครับ
อร่อยมากครับ
พีน่าโคลาด้าอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นเป็นค็อกเทลที่ทุกทุกคนที่เคยทานก็จะรู้จักอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วสูตรเหล่านี้เอามาจากไหนครับ
จริงๆเรามีเป็นเชฟโรงแรมเป็นเชฟของอย่างค็อกเทลเนี่ยครับเรามีโรงแรมอยู่แล้วครับ
ละ ครับ
อื
ที่ที่กระบี่เป็น
ม
ครับ
รีสอร์ทนะครับ
ว้าว
ก็เดียมอลกระบี่
อืม
เจมอลกระบี่บีชรีสอร์ทเนี่ยทีนี้ทีมเชฟเขาก็จะมีสูตรของเขาอยู่ที่ที่กระบี่เราก็เอาเอาให้ให้
ครับ อืม
อ๋อเอาสูตร
ทุกท่าน
สูตรที่
ที่กระบี่มามา
ที่มาได้
นั่นมาเลย
ที่นี่
เลย
ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้องไปถึงกระบี่เลย
ไม่ต้องไปถึงกระบี่
ไม่ต้องไปกระบี่ครับ
มาที่นี่ได้เลย
ครับมาที่นี่เลย
มาตรงนี้ได้เลยฮะ
ครับผม
ที่
ครับ
ก็
อาหารอร่อยๆนะจากภาคใต้ไม่ต้องไปเลยไกลๆเนี่ย
ครับ
ครับหลายจังหวัดมาที่นี่นะ
มาตรงนี้เลยใช่ครับมารวม
หลายจังหวัดเลยครับมาถึงนี่ทีเดียว
รวมเพชรเม็ดงามที่ร้านนี้เลยฮะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขออนุญาตถามก็คือว่าถ้าด้วยอาหารบางตัวเนี่ยมันเป็นสำหรับผู้ใหญ่นะคนคนใต้คนอะไรผู้ใหญ่เงี้ยแล้วตอนนี้เริ่มปรับเปลี่ยนแล้วเริ่มปรับเปลี่ยนให้รองรับวัยรุ่น
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ครับ
ครับ
เริ่มเด็กน้อยคุณพ่อคุณแม่อยากมาทานคุณปู่คุณย่ามากันเนี้ยตอนนี้คุณลูกอ่ะไอเด็กตัวเล็กๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มใหม่ๆวัยรุ่นของเผ็ดนะฮะมันจะมียังไงมั่ง
ครับ ครับ เอ่อนอกจากอาหารใต้ที่เป็นเบสแล้วที่นี่นะครับผมผมเพิ่งเกริ่น
ครับ ครับ
เอ่อเราจะมีเมนูอื่นที่เด็กทานได้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้
ครับ
นะครับเป็นสเต็ก
สเต็กครับ
อืม
สเต็กแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีอาหารบริการสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัติ
ครับ อืมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสายบุญมาด้านนี้
นะครับผมมังสวิรัติครับผม เป็นสายบุญมาได้เลยครับผม
มาได้เลย
สายสายผมเลยครับ
อ่าสายสายบุญมาได้เราจะแยกครัวนะครับแยกครัวแยกวัตถุดิบนะครับระหว่างระหว่างเอ่อมังสวิรัติแล้วก็อาหารธรรมดานะครับวัตถุดิบนี่ก็เป็นมังหมด
<laughs> ครับอ๋อแยกกันเลย ครับ ครับ อืมเยี่ยมมากเลยและเรื่องระดับความเผ็ดนี่ก็คือถ้าคนทาน
ครับผม ครับ ครับ
ของใต้เรารู้ใช่ไหมฮะคนคนใต้นี่จะกินแบบจัดจ้าน
ครับ
จัดจ้าน
มากเลยเผ็ดตอนนี้ถ้าแบบว่าคนกรุงเทพเริ่มอยากทานอาหารใต้
ครับครับ ครับ
เราจะมีระดับทางทางร้านนี้จะมีแบบลดความอะไร
มี
อ๋อ
สามารถบอกได้ว่าความ
มีครับบอกได้
ครับครับครับ
เผ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าทางร้าน
มีเลยครับครับ
บอกได้ครับมีเลย
โอ้เยี่ยมเลยฮะบางคนอาจจะกลัว
ที่ที่นี่เองเนี่ยเราเป็นเป็นเหมือนบ้านนะครับมาถึงนี่
โอเคน่ารักมาก
เราจะมีเบียดอาหารกลางๆนะครับลูกค้าอยากจะทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดโอเวอร์อะไรเงี้ยมาบอกเชฟได้เลย
ว้าว อืมครับ นั่นแหละสำคัญเลย ครับ
บอกได้
บอก
บอก
เลย
ได้เลย
ได้
ได้เลยครับ
ครับเชฟ
ได้ได้
เพราะว่า
จะปรับ
ทุกเมนูเนี่ยเราทำสด
ไม่ต้องกลัวความเผ็ด
ทำสดเลยครับทุกเมนู
โอ้เยี่ยม
ครับทำสด
จะทำสดเชฟก็จะปรับเปลี่ยนได้เลยเวลาเราบอกว่าเรา
ครับ
อ๋อ
ทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยครับ
อ๋ออย่างนี้เยี่ยมเลยนะพี่เกียงนะเพราะว่าบางคนกลัวเผ็ดบางคนทานเผ็ดไม่เก่งนี่โหคิดอย่างเดียวอย่าไปคิด
ครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไกลนะ เรามีระดับให้เลือกก่อนเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมผมสังเกตคือเรื่อง
ใช่ครับ ครับ
ทางร้านจะเน้นเรื่องความสดมาก
ครับ
คราวนี้ถ้าความสดเรารู้อยู่ว่ามันสดใหม่มันก็ต้องช้านิดนึงเนี้ย
ครับ
ครับครับ
เรามีเบอร์โทรให้ลูกค้าโทรมาสั่งก่อนไหม
อาจจะเนี่ย
มีครับ
ครับ
มีครับมี
มีครับมีมี
เบอร์เบอร์อะไรครับ
ครับผม
เอ่อถ้าใครสนใจก็จองโทรมาจองได้นะครับอ่าที่
ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าห้าสี่ เจ็ดสี่สี่สี่ครับ
ครับขออีกรอบหนึ่งครับผม
ครับเอ่อศูนย์เก้าสาม ห้าห้าสี่ เจ็ดสี่สี่สี่ครับผม
ครับ
ครับเวลาเปิดเวลาปิดยังไงครับ
ครับ เอ่อที่นี่เองเนี่ยเราเปิดเก้าโมงถึงสามทุ่ม
เก้าโมงเช้า สามทุ่ม
ครับผม
แล้วเพจนะครับเพจแล้วถ้าคนจะเข้าไปดูในในแฟนเพจหรือเป็นร้านชื่อร้าน
เพจเฟซบุ๊กเนาะ
ชื่อ
เลย
ครับ
เพจร้านนะครับ
เอ่อเฟซเอ่อเพจร้านนะครับใน
ชื่อร้าน
Facebook นะครับ
ครับ
คาเฟ่ เดอ วาน่าเรือนแม่หลุยครับ
คาเฟ่เดวา
ครับ
คาเฟ่เดวาน่าเรือนแม่หลุย
พิมพ์เข้าไปคาเฟ่เดอวาน่าเรือนแม่หลุยก็จะขึ้น
เลยแม่หลุยครับ
พิมพ์พิมพ์เข้าไปก็จะเจอ
เลยครับ เจอ
ครับ
เลย
เจอ
เลยครับ
มาง่ายๆครับผมจากห้าแยกวัชรพล
ครับ
เข้ามาประมาณเก้าร้อยเมตรเข้าซอยร่วมมิตรพัฒนาครับผมตรงมา
ก็สมิพัฒนาครับ
อืม
อย่างเดียวเลยครับ
เราจะเห็นเห็นเลย
ครับ จะเห็นร้านอยู่ขวามือครับผมครับ
ร้านใหญ่สวยมากผมเมื่อกี้ผมมองแต่ไกลเลยสวยร้าน
แล้วร้าน ครับ
ครับ
สวยใหญ่มาก
แนวแนวร้านที่จัดทำผมเห็นร่มรื่นมากเลยแนวความคิดมาจากไหนยังไงกันครับผมจริงๆผมยังไปถ่ายรูปเซลฟี่อะไรเลยสวยมากครับมาธรรมชาติจาก
ครับ ครับ จริงๆเราก็เหมือนดรีมที่ว่าเข้ามาแล้วก็เหมือนมาทานอาหารที่บ้าน
อืม
นะ
อืม
ก็อยากได้ความ
ครับเพราะว่าอาม่าเคยบอกว่าทำอาหารนอกจากให้คนในครอบครัวทานแล้วเราอยากให้ทุกคนที่มาทานเหมือนมาบ้านตัวเอง
ครับ โอ้
นะครับผมก็เลยว่าทำสไตล์ให้เป็นบ้านก็คืออบอุ่นเหมือนว่าคือ
ครับ
request อยากทานแบบไหนอยากทานเผ็ดมากเผ็ดน้อย
อืมเยี่ยมครับ
อะไรนะครับผมก็เลยจัดแต่งให้เป็นสไตล์เหมือนมาทานที่บ้าน
คือ อืม
อบอุ่น
นะครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ร่มรื่นครับต้นไม้เราก็อยากจะให้มีความร่มรื่นอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
อืม
ก็
ครับ
ก็เหมือนว่าครอบครัวเราทานยังไง
ครับ
ถูก
คน
ลูกค้าก็เหมือนครอบครัวเรา
ถูกครับผม
ครับใช่ครับ
เรากินของดียังไงลูกค้าก็ทานของดี
ใช่
ถูก
อย่างนั้น
ครับ
ถูกถูก
ผมว่าแล้ว
ครับ
มาทางร้านจะ
ครับ
มีส่วนลดอะไรไหมถ้ามาจากดูทางรายการและเห็นทางต่างๆครับส่วนลดยังไง
ครับครับผม อ่าโอเคครับผมถ้าใครมาทานที่นี่แล้วก็มาบอกมาจากรายการ
รายการเที่ยวฟินกินทั่วไทย
ครับผมอ่ามาแจ้งได้เลยนะครับรับไปเลยส่วนลด
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากเลยครับ
นะครับสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมครับครับครับผมครับ
อย่าลืมนะฮะมีส่วนลดแล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์มาได้เลยนะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
บอกต่อด้วยนะครับได้
ครับ
แล้วมียอดจำกัดไหมมียอดจำกัดจำนวนคนไหมฮะมีระยะเวลาไหมฮะ
ก็อร่อยจริง ห้าคนสิบคนหรือระยะเวลา
ก็ได้เลยครับเนาะ
เอาได้เลยครับช่วง
อ๋
โอ
นี้ครับให้ให้สำหรับ้พิเศษ
อ
ใจถึงใจถึงมากครับ
กับรายการเลยครับผม
ครับ
ใจถึงมาก
แค่แจ้งว่าดูมาจากรายการ
ครับ
นะครับผมครับเรามีส่วนลดให้ครับ
ครับ
โอเค
ก็วันครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับกับ
ครับผม
อร่อยแล้วก็บรรยากาศดีนะครับก็
ครับครับ
มาได้นะครับมากันเยอะๆนะฮะมาชวนกันมานะครับเก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ
มากันเยอะนะครับ
ครับผม
ก็มากินโดยที่อร่อยทุกอย่างนะครับรับประกันจากภาคใต้แทบทุกจังหวัดนะครับมีจังหวัดหลักๆนครศรีธรรมราชกระบี่นะ
อร่อยทุกอย่างใช่ ใช่ครับ
กระบี่ภูเก็ต
ครับ
พังงาภูเก็ต
ภูเก็ตนะครับ
ครับผม
นะครับ
อร่อยๆทั้งตัวหลักๆนะครับก็
ใช่ครับ
สายสุขภาพนะครับนะครับสายทางอาหารภาคใต้นะครับ
ครับ
ครับ
อาหารอร่อยอาหารอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะครับพี่เกียง
ต้องขอบ อ่า
ครับ
ครับ
ร้านนี้พลาดไม่ได้นะครับถ้าพลาดแล้วจะเสียใจนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้เราทั้งคู่นะครับต้องขอขอบคุณคุณ
อ่า
ครับ
อาร์ตกับ
ครับผม
พี่ยศนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you.